วันนี้เราจะมาแกงปลีกันค่ะ ปลีกล้วย ซื้อปลีกล้วยมา2 ลิน ทำไมเราลิ้น ชอบลิ้นใช่ไหม ถ้าใครที่กลัวว่ามือจะดำนะคะ ก็ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือมือก็จะดำนะคะ แกะเอาแต่ ยอดอ่อนนะคะ ถ้ามันสีแดงเราก็ไม่เอาแล้วค่ะ มันจะแข็ง สีอ่อนๆนะคะ เอาที่ยอดขาวๆมัน ก็พอแล้วค่ะ เรากินคนเดียวก็ บีเดียวก็พอแล้วค่ะ แล้วก็หั่น ประมาณนี้ค่ะ ไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมาก เอาไปแช่น้ำเกลือนะคะ หั่นครึ่งแล้วก็หั่นครึ่งอีกที หั่นอีก หั่นอีก นี่เลยค่ะ เรียบร้อย แช่น้ำเกลือค่ะ แช่น้ำเกลือ ดำแล้วนะคะ น้ำเกลือลงไปค่ะ แช่เอาไว้ นี่ค่ะ ฟักบาโล เนื้อควายหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไร เพื่อให้มันได้รสชาติเฉยๆ กากหมูค่ะ รีดเอาน้ำมันออกมาหมดแล้ว ก็ยังเหลืออยู่เยอะอยู่ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ ผัดจนกว่าน้ำจะแห้งก่อนนะคะ เติมน้ำลงไปเลยค่ะ เกลือนิดนึงก็พอค่ะ เกลือนิดนึง เราจะกินจืดๆนะคะ เราจะไม่กินเค็ม แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักลงไป นี่ค่ะ อันนี้คือมันหมูแล้วก็กากหมูนะคะ นี่ก็เนื้อ แยกออกมาแล้วก็ เดี๋ยวจะไปเพิ่มกากหมูอีกที ตกอีกแล้ว แมวชอบเลยดิ ที่อาหารที่ตกจากพื้นก็ให้แมวกินไป เฮ้ย ให้กินแล้วไม่ใช่ให้เล่นนะจ๊ะ เนื้อหวานละนี่ใช่ปะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เราจะ ซอนเอาน้ำเลือดมันออกมาก่อนนะคะ ไม่เอาค่ะ ทิ้งค่ะ น้ำดำๆมันต้องออก จากนั้นเราก็จะเอาปีกล้วยของเราใส่ลงไปค่ะ ใส่แค่รสดีกับเกลือค่ะ แล้วก็เราจะไม่ปรุงรสเค็มนะคะ ชิมดูก่อน ร้อนอร่อยมากเลย มันก็ง่ายมากค่ะ ใช้ยี่ห้อนี้ มาจากจีน เช็ดไป น้ำมันออกหมด เช็ดน้ำมัน ออกง่ายมากเลยค่ะ เที่ยง ใช้ดีมาก โอเคนะ แล้วก็ใช้ ผ้า ชุบน้ำแล้วก็เช็ดอีกรอบนะคะ เวลาทำอาหารอาหารตกลงมาเราก็จะใช้เก็บมาทำอาหารต่อ ถ้าไม่อย่างนั้นจะมี ฟองสบู่อยู่ตรงนี้กินไม่ได้ เวลาทำอาหารก็คือ วุ่นวายก็คือล้างจานล้างช้อน เช็ดน้ำมันนี่แหละค่ะ คนส่วนใหญ่ไม่ชอบทำอาหารเพราะเขาไม่อยาก เช็ด ล้างจานล้างจาน วุ่นวายเขาก็เลยเลิกที่จะไปกินข้าวข้างนอกกัน ถ้าคนบ้านไม่เยอะ ถ้าคนบ้านเยอะก็ทำเองก็จะประหยัดกว่าค่ะ ทำอาหารกิน กินข้าวกันค่ะ วันนี้กินข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียว ข้าวยังร้อนๆอยู่เลย <coughs> ข้าวยังร้อนๆอยู่เลย ตาแรงค่ะ อร่อยมาก กินข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งในหม้อหุงข้าว กินกับพริกเกลือตาแดง น้ำหมูจืน กับแกงปีค่ะ แกงปีเอามาใส่ แกงใส่เนื้อไก่หวานค่ะ ฝนตก เดี๋ยวคืนนี้จะไปกินอาหารบุฟเฟ่ต์ที่ร้าน ตอนเช้าไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน ตอนนี้บ่าย 2 บ่าย 2 พอดีเลยค่ะ ตอนเช้ากินแค่ถั่วลิสงต้ม เมื่อเงือบกินถั่วเลียนต้ม กินข้าวกินเกลือ ให้พักเที่ยวกับบ่าย 2 พอดี เผ็ด อร่อยนะ